ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนต้นน้ำนะคะ เย็นนี้เราพาทุกคนมาที่โซนปลูกฝรั่งอินทรีย์นะคะ
โอ้ไม่เน่าเลยอ่ะ
ตอนนี้ฝรั่งของเราออกลูกดกมาก แล้วก็
ดูดิ
รอบที่แล้วที่เราพาทุกคนนะคะ มาดูการห่อฝรั่งไป รอบนี้ฝรั่งของเราก็โต แล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาไปทานได้แล้วนะคะ เยอะมากเลยเนาะ
พรุ่งนี้เก็บได้เกือบหมดเลยนะ
อืม แต่แบบว่าห่อไม่ทันเลยอ่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเราพามาดู
มาเก็บกันด้วย
ลูกที่อยู่ใกล้มือสุดนะคะ
อืมอันนี้ร่วง
นี่
ดูอะพวกที่เราปลูกอันนี้
ลูกใหญ่แล้วก็สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้แฟนเป็นคนแกะ
นี่นะเดี๋ยวเรามาดูผิวของเขา
ถ้าขยันห่อก็จะได้กินเพราะว่าฝรั่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาออกลูกแล้วก็ติดลูกดกมาก
อืม ของเรากระดาษห่อไม่ค่อยดีนะ
อืม
มันเป็นกระดาษหนังสือของต้นน้ำ
ก็เป็นหนังสือเก่าที่ใช้แล้วนะคะก็เอามาห่อ
อืมแล้วพอเขาโดนฝนก็ขาดหมด หนังสือเก่าแล้ว
นี่ ฝรั่งอินทรีย์นะคะ
นี่
ลูกโตสวยมาก
นี่ครับ
นี่
พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แต่ลูกเขาไม่เป็นทรงกลมนะ ออกแนวแบบเหลี่ยมๆเป็นวงรีนะ
อืมอันนี้ มาจากกิ่งตอนใช่ไหมเขาก็จะสวยแบบนี้เลย
ใช่กิ่งตอน รกมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนตื่นมาตัดหญ้าเช้า
นี่นะคะลูกที่เราห่อไว้เนี่ยก็สามารถเก็บไปได้แล้วแหละ กินไม่ทันเนาะช่วงนี้ คือลูกเขาออกเยอะมาก
เดี๋ยวแบ่งที่แบ่งแบ่งนี่
นี่นี่ลูกใหญ่สวยมากเลย บางครั้งไม่ได้มาดูเนาะ มันก็จะแบบเน่าไปคาถุงเลย
หนักมากเลยนะ
กิ่งเล็กๆแต่แบบหนักมาก
แสดงว่ากิ่งที่สูงเนี่ยตอนแรกเป็นอย่างนี้นะ
อืม
พอใหญ่เข้าใหญ่เข้าปั๊บร่วงละ
ลูกโตสวยมาก เห็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ มีฝรั่งเยอะมาก แล้วต้นนั้นเกือบถึงร้อยลูกเลยนะ ห้าสิบลูกขึ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวมาตัดหญ้าดูแลเขาดีๆหน่อย
แต่ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเนาะ ช่วงหน้าฝน
อืม ผิวสวยจัง
ผิวสวยมาก
โอ้โห
โอ้ เป็นฝรั่งอินทรีย์ที่ผิวสวยมาก ถ้าห่อมันจะสวยอย่างนี้แหละ
ตัวเนี้ยผิวยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขามีไอ้นี่นะอะไรเพลี้ยมันแตกมั้งข้างใน
อืม ราเออใช่ เพลี้ยถ้าถ้าตอนเราผูกอะ
ก็ต้องเก็บเลยนะอู้นี่
ถ้าตอนผูกแล้ว ตัดพวกไข่เพลี้ยหรือมดไม่ดีอ่ะอืม
ออกไม่หมดนะ
ออกไม่หมดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ สวยมากเลย ฝรั่งอินทรีย์แล้วเป็นฝรั่งที่เนื้อหวานมากเลยนะคะ
โอ้พวกนั้น
นี่เห็นแล้วดีต่อใจมาก ต้นนี้ที่เก็บได้มีประมาณสี่ห้าลูกเลยนะ เยอะมากเลย ดูดิ เหมือนดงแอปเปิลเลยอ่ะ นี่แกะสองอันนี้ด้วยนะ ฝั่งนั้นน่าเสียดายลูกเน่าไปข้างหนึ่ง
อันนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
ได้เลย
ได้ยัง ดูสิ
นี่ยังเล็กอยู่เลย
แล้วถ้ายังเล็กอยู่ก็เอาไว้ก่อน เห็นแล้วดีต่อใจมากเลย ฝรั่งเต็มต้นเลยช่วงนี้ ต้นนู้นก็เยอะนะเชน ล่างๆอ่ะ ไม่ได้เช็คเนี่ย ไอ้สีข้างบนนะเชน
นี่ ลูกใหญ่มากอยู่ข้างล่าง
เนี่ยด้านบนน่ะ ที่เราไม่ได้เก็บอ่ะ มันจะเน่าแล้วนะ แล้วดูแบบว่า ต้นหนึ่งจนแบบ กิ่งโน้มลงไปอยู่กับพื้นเลย เพราะว่ามันเยอะ อุ้ยเน่า เน่าทิ้งเยอะมากเลย เชนดูดิ โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก
เก็บมาลูกเก็บมา
โอ้เสียดายอ่ะ
อันนี้ถุงไม่มีถุงนี่เหรอตัวนี้
เนี่ย เชนดู เน่าคาถุงเลย
โอ้ เนี่ยนี่ก็เน่าแล้วเนี่ยอู้เน่าหมดเลย ดูดิ เนี่ยแหละ ถ้าห่อแล้วไม่ดูเนี่ยเสร็จเลย
อืม ห่อเราไม่มีเวลามาดูนั่นเชนข้างล่าง ได้แล้วนี่จะเน่าแล้ว
อันนั้น นั่นแหละอันนั้นแกะ
ต้องเอาเศษกระดาษออกด้วย มันจะรก
มันรกด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะตื่นแต่เช้าเลยมาจัดการหญ้าหมดอุ้ยนู่นปลาพุกตัวใหญ่
อืม
ปลาช่อน
เสียดายมากเลย ดูดิ
ดูนี่ดิ
เน่าคาต้นเลย
ดู
แล้วลูกใหญ่ๆ ดูเน่าหมดเลย เสียดาย
กำลังสวยเลยเนาะ
อืม เนี่ยที่ที่มันเน่าเพราะว่าเรามาเก็บช้าเกิน
ดู ดูดิ
โอ้อยู่กับพื้นด้วย
อู้อยู่กับพื้นนี่แย่เลยที่เราห่อไม่น่าเราว่าลูกมันหายไปไหนดูดิ
อืม เพราะว่ามันหนักนะเชน พอมันโตอ่ะ
พอแต่เขาเขาจะไม่ทิ้งกิ่งให้มันอยู่ต่ำที่เรียดินเกินไปนะ
ใช่ ดูดิ โน้มจนอยู่กับพื้นอย่างเงี้ย
ต้นมันเอียงหรือว่ามันเป็นแบบนี้
มันเอียงแหละ เราดูดิ กิ่งหนึ่งมีกี่อัน บางทีนะ กิ่งหนึ่งเราไม่ควรเอาเยอะเกินนะ เพราะ
จริงพวกถุงห่อแล้วเราก็
อืม โอ้ยต้นนี้ เยอะมากเลย
นี่ให้ปลากินแล้วกันนะ
สวย
ขอกัดคำลูกใหญ่
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ล้าง
ยังต้องเอาไปล้างก่อนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บฝรั่งนะคะต้นน้ำต้องเอาไปล้างก่อนมันมีเพลี้ย
อาเก็บก่อน ยังไม่กัด
มันไม่มี
ไม่เอา
อี
นี่ไปช่วยเก็บฝรั่งพ่อเร็ว
อ่าเอาไป
ลูกใหญ่มาก
ให้
อย่าเพิ่งเอาไปกินนะ ต้องเอาไปล้างก่อน ลูกสวยเนาะ
เป็นทรงไม่ใช่ทรงกลมนะ
แต่มันจะออกเหลี่ยมๆนิดนึง
มีเหลี่ยมๆแล้วก็ทรงแบบ
อืม
รีรีนะวงรีนะแต่เป็นเหลี่ยม
อืม ไอ้นี่ลูกใหญ่นะเชน เนี่ยลูกใหญ่มากเลย ลูกฝั่งนั้นน่ะต้องเก็บได้แล้วนะ
ทำทำไม
มันมีบางลูกที่ห่อไว้เราไม่ได้มาดูเนาะ มันก็จะเลยเวลาเลยอายุที่จะต้องเก็บอ่ะ
นี่ทำไมทำแบบนั้น
มันก็จะทำให้เน่าคาถุงเลย
ของกินนะ
เร็วหิวแล้ว
เออนี่ไง ไม่ได้มาดู
อืม ต้นแรกเช่นน่ะ
เร็วน้อง
ข้างบนนั่นน่ะ
เดี๋ยวนอนอะไรวางก่อน
วางก่อนครับ น้ำไปช่วยพ่อเก็บดิ เช่นข้างบนตรงนั้นน่ะ
นี่ข้างล่าง
นั่นแหละ ไหนครับ ไหนยืนดีๆสิน้ำ ไหนโชยดูซิว่าฝรั่งน่ากินมากแค่ไหน ยังไม่กินค่ะ เพราะว่าต้องเอาไปล้างก่อน
เอาผมมันเลยจู
ตอนนี้เราก็เก็บฝรั่งมาได้หลายลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกินกัน
อันนี้เราเอาไว้กิ่งละลูกก็พอเนาะ
มันรับน้ำหนักไม่ได้เนาะ เพราะกิ่งมันเล็ก
พอมือมีแต่มีแต่กิ่งเล็กแค่นี้แล้วถ้ามัน
อืมแล้วลูกมันมีแต่สวยๆน่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าอยากเลี้ยงเป็นลูกใหญ่ๆนะอันละหนึ่งก็พอ
แล้วถ้าเรายันมันล่ะได้ไหม
มันต้องยันที่กิ่งมันจะพยุงไว้
ต้นนี้ฝรั่งแบบดกมาก เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆ ลูกติดเต็มต้นเลยอ่ะ
เป็นฝรั่งกิ่งตอนนะครับอันนี้
อืม
เราตอนกันเองเราไม่ได้ซื้อมานะครับ
เยอะมาก ลูกแบบเยอะมาก ลูกไปถึงข้างล่างเลย แล้วบางอันก็ห่อไปแล้ว และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ